สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Bellทำเองกินเองนะคะ สาลามโคเชมาดี Hello everyone welcome to my channel วันนี้นะคะเบลก็มีสูตรดีๆมาฝากทุกคนค่ะ เป็นสูตรการทำไก่ยอนะคะ ก่อนที่จะไปกินยำไก่ยอ ยำขนมจีนไก่ยอ เบลก็มีวิธีดีๆมาฝากทุกคนด้วยนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เรานำเนื้ออกไก่ 500 กรัมไปบดให้ละเอียดนะคะ พอละเอียดแล้วให้นำมาใส่อ่างผสมค่ะ ใส่แป้งข้าวโพดลงไป 3 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็แป้งอเนกประสงค์ 2 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยผงชูรส 1 ช้อนชา ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ น้ำตาล 2 ช้อนชา แล้วก็เกลือ 2 ช้อนชา ตามด้วยพริกไทย 1 ช้อนชา แล้วก็ผงปรุงรสไก่ 2 ช้อนชาค่ะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ใส่น้ำเย็นประมาณครึ่งแก้วนะคะ เอาใส่ทีละนิดทีละนิดนะคะ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆ ไม่ต้องใส่ทีเดียวนะคะ เดี๋ยวมันเละ ค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆค่ะ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆ แล้วก็เติมน้ำไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าเราจะพอใจว่าเนื้อไก่มันเข้ากันดีแล้วมันละเอียดเข้ากันดีค่ะ ไม่เละจนเกินไป ไม่เหนียวจนเกินไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ คลุกเคล้าประมาณ 10 นาทีนะคะ ไม่ต้องใช้เครื่องปั่น ใครจะใช้เครื่องปั่นก็ได้นะคะ แต่ใช้มือก็สะดวกเหมือนกันค่ะ สำหรับคนที่ไม่มีเครื่องปั่นนะคะ ใช้มือนวดนะคะ 10 นาทีค่ะ นวดไปเรื่อยๆค่ะ ขยำขยำไปเรื่อยๆค่ะ 10 นาทีนะคะ แล้วกลับมาดูตอน 10 นาที พอครบ 10 นาทีแล้วให้เรานำไก่ไปใส่ช่องฟิตนะคะ 30 นาที ถ้าเป็นช่องธรรมดาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเป็นช่องฟิตก็ประมาณ 30 นาทีค่ะ พอครบ 30 นาทีแล้วก็นำออกมาจากตู้เย็นนะคะ คลุกเคล้านิดนึงนะคะ เพื่อให้ความเย็นมันทั่วถึงกันนะคะ คลุกเคล้าด้วยช้อนประมาณ 5 นาทีนะคะ เพื่อให้ความเย็นมันกระจายไปทั่วถึงตัวไก่นะ ไก่จะได้เด้งนะคะ อร่อย คลุกไปเรื่อยๆค่ะ ใช้ช้อนคนไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้เบลใส่พริกไทยดำเพิ่มนะคะ เพราะว่าเบลชอบ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ เบลชอบกลิ่นพริกไทยนะคะ มันอร่อยดี คลุกเคล้าไปเรื่อยๆค่ะ 5 นาทีนะคะ พอครบ 5 นาทีแล้วให้เรานำฟอยล์มา 2 อันนะคะ ตัดเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ใครมีใบตองก็จะดีมากเลยนะคะ แต่ที่เบลอยู่อิหร่านมันไม่มีใบตองนะคะ ก็เลยต้องใช้ฟอยล์แทน ต้องช้อนฟอยล์ 2 อันนะคะ มันจะได้ไม่แตกนะคะ ตักใส่ฟอยล์แบบนี้แล้วก็ม้วนให้มันเป็นแท่งกลมๆนะคะ ม้วนให้มันเป็นแท่งนะคะ แล้วก็ บิดหัวแล้วก็ท้ายนะคะ จากนั้นนำไปนึ่งได้เลยค่ะ นึ่งประมาณ 20 นาทีนะคะ พอสุกแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ใหญ่มากเลยนะคะ เนื้อแน่นมากค่ะ เมนูที่เบลจะทำวันนี้ก็คือยำขนมจีนไก่ยอนะคะ เครื่องเคียงก็จะมีกะหล่ำหั่นฝอย พริกหั่นฝอย ผักชีต้นหอม แล้วก็แครอทลวกนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ไก่ยอค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า 4ช้อนโต๊ะ แล้วก็พริกป่น 2ช้อนโต๊ะค่ะ ใครชอบเผ็ดน้อยก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใครชอบเผ็ดมากกว่านี้ก็ใส่เยอะกว่านี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ใส่ ผงชูรส ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาล 2ช้อนโต๊ะ น้ำปลา 2ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำมะนาว 1ช้อนโต๊ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ให้น้ำตาลละลายนิดนึง ใส่เส้นขนมจีนค่ะ ใส่เครื่องเคียงลงไป ใส่เครื่องเคียงทุกอย่างแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ปรุงรสตามใจชอบก็ได้นะคะ แล้วก็ชิมดูว่าเราชอบรสไหน เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วได้บัดนี้ทำมากินกันเลยนะคะ มีน้ำพริกหนังไก่ด้วยนะคะ น้ำพริกหนังไก่กิน น้ำพริกหนังไก่กินกับขนมจีน ยำขนมจีนใส่ไก่ยอ ให้ดูแบบใกล้ๆ เห็นไหม น้ำลายไหล น้ำลายแตก แซ่บ หนังไก่กรอบๆเลย ไม่ได้กินโดนแล้ว ยำขนมจีน ไก่ยอเห็นปะ ผักเครื่องเคียงก็มี ผักคอส หรือว่าผักสลัดหวาน ของว่างจัง กรอบแห้ง หวานหน่อยหน่อย แซ่บหลาย แซ่บหลายมาเด้อมากินน้ำกัน เห็นปะ แซ่บแห้ง คันว่าเมืองไทยโควิดก็กลับมาอีกแล้วเดะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะไก่ยอ หนังไก่คำใหญ่ๆ หนึ่ง สอง สาม อืม หมดแล้วค่ะ หนึ่งจานกินคนเดียว แต่อยากหัวเจ้าของเนี่ยนะ จ้างว่าเรียกกันเชียร์บ่อิ่มอีดี โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ ใครชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งให้เบลด้วยนะคะ วันนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ